เมื่อเกมยักษ์ใหญ่ใกล้จะเปิดตัวเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลายก็พร้อมใจกันตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อ แถมพอมันถูกปล่อยออกมาแล้วเกมเมอร์บางคนก็ถึงขั้นยอมลางานหรือว่าลาป่วยเพื่อมาหยุดเล่นเกมโดยเฉพาะ แถมเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วด้วยกันจากผู้คนทั่วโลก และในวันนี้เราจะมาเจาะประเด็น Gamer Flu ปรากฏการณ์ที่คนยอมหยุดงานเพื่อเล่นเกม Triple A ว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร และมันส่งผลยังไงบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วล่ะก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย ช่วงนี้มันก็ใกล้ถึงช่วงที่เกมยักษ์ใหญ่อย่าง GTA 6 จะเปิดตัวแล้ว ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะตั้งตารอคอยกันไม่น้อย เพราะมันทิ้งระยะเวลาห่างจากภาคก่อนหน้าเกือบๆ 13 ปีเลยทีเดียว แถมตอนนี้ตัวอย่างเกมก็ถูกปล่อยออกมา 2 ตัวแล้วด้วยกัน มันก็ทำเอาเหล่าเกมเมอร์เนี่ยเนื้อเต้นจนอยู่ไม่สุขเลยทีเดียว ด้วยความ hype ระดับที่ว่าทุกเกมต่างก็ยอมเลื่อนวันขายเพื่อหลีกทางให้กับ GTA เช่นนี้ มันก็เลยทำให้ผู้คนนึกถึงบทความที่เคยปล่อยออกมาเมื่อ 12 ปีที่แล้ว โดยมันก็ได้มีการเตือนเหล่าผู้ประกอบการและผู้บริหารทั้งหลายในตอนนั้น ว่าจงเตรียมตัวไว้ให้ดี ในวันที่ GTA 5 ปล่อยเกมออกมา มันจะทำให้มีพนักงานยอมทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้หยุดเล่นเกมนี้แน่ๆ สื่ออังกฤษหลายเจ้าเนี่ยก็รายงานตรงกันว่า มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยที่เลือกจะลาหยุดงาน โดยอ้างว่าไม่สบายเพื่อที่จะได้ใช้เวลาในการเล่นเกม GTA 5 อย่างเต็มที่ ทั้งที่สาเหตุที่แท้จริง คือการต้องใช้เวลาว่างเพื่อเล่นเกมเท่านั้น ด้วยเหตุนี้มันจึงส่งผลให้คำว่า GTA Flu ถูกบัญญัติขึ้นเพื่ออธิบายพฤติกรรมการลาป่วยแบบปลอมๆเพื่อจุดประสงค์ในการเล่นเกม แถมการกระทำดังกล่าวแม้จะฟังดูขำขันในหมู่เกมเมอร์ แต่ในมุมมองขององค์กรหรือบริษัทแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงาน ความสม่ำเสมอในการทำงาน และบรรยากาศในทีมที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ซึ่งย้อนกลับไปในคืนก่อนที่เกม GTA 5 จะถูกปล่อยออกมา มันก็ได้มีเหล่าเกมเมอร์ที่ยอมหยุดงาน มาเพื่อยืนต่อแถวเรียงรายเพื่อรอซื้อแผ่นเกม GTA 5 กันเยอะ แถมพวกเขาเหล่านั้นก็บอกด้วยว่า พวกเขาเป็นแฟนเกม GTA มาตั้งแต่เนิ่นนาน และการมาของ GTA 5 มันก็คืออีกขั้นตอนของการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในแฟรนไชส์ที่พวกเขาชื่นชอบ แถมเกมนี้ยังสามารถตอบโจทย์ความต้องการของเหล่าแฟนได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็น gameplay ที่พัฒนาดีขึ้น เนื้อเรื่องที่แม้ว่าจะไม่โดดเด่น แต่ว่าระบบสลับตัวละครนั้นก็ถือเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับซีรีส์เกม GTA มีหนำซ้ำการที่ GTA 5 สามารถเล่นแบบออนไลน์ได้ มันก็กลายเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์แฟนเกมที่ขอกันมาอย่างยาวนาน โดยดูได้จาก MTA หรือว่า SAMP ในเกมภาค San Andreas ที่ได้รับความนิยมอย่างมาก และเมื่อภาค 5 มาพร้อมกับโหมดออนไลน์ภายในตัว มันก็เลยให้แฟนเกมเนี่ยติดกันงอมแงม แถมบางคนในช่วงหลังๆ ก็หันไปเล่น FiveM ที่เป็น mod ออนไลน์แบบ unofficial อีกด้วย ด้วยความสำเร็จในภาค 5 และการที่เกมเมอร์ยอมเสียวันลา หรือว่ายอมหยุดงานเพื่อเล่นเกมนี้แล้ว มันก็เลยทำให้ในปัจจุบันมีคนออกมาคาดการณ์ว่า ถ้าเกม GTA 6 มีการเปิดตัวออกมาแล้วเนี่ย มันจะต้องมีคนหยุดมาเพื่อเล่นเกมนี้มากกว่าภาค 5 อย่างแน่นอน ไม่พอเท่านั้นการหยุดเกมของเหล่าเกมเมอร์มันก็อาจส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ โดยเฉพาะในสหรัฐ ซึ่งก็มีคนคาดการณ์ไว้ว่าความเสียหายที่เกิดจาก GTA Flu ที่กำลังจะมาถึงในปี 2026 ว่ามันอาจจะมีมูลค่าความเสียหายที่สูงถึง 1,000 ล้านดอลลาร์เลยด้วย นอกจากนี้แล้วทางด้านของ The HR Director ก็ได้มีการออกมาเขียนบทความหนึ่งที่น่าสนใจเอาไว้ว่า ในยุคปัจจุบันที่วิดีโอเกมกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของใครหลายคน อีกทั้งปรากฏการณ์ที่พนักงานลาหยุดงาน โดยอ้างว่าไม่สบาย เพื่อเล่นเกมใหม่ที่เพิ่งวางจำหน่าย เริ่มกลายเป็นที่จับตามองมากขึ้น นอกจากนี้แล้วจากการสำรวจของเคอรี่ก็พบว่าเกือบ1ใน 3 ของเกมเมอร์หรือประมาณ 34%ยอมรับว่าเคยโกหกว่าตัวเองเนี่ยป่วยหนักเพื่อที่จะเล่นเกม Triple A ที่ถูกปล่อยออกมาใหม่ หากไม่ได้รับอนุญาตให้ลาหยุดงานประจำปี การกระทำเช่นนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่สำหรับเกมเมอร์ โดยเกือบ 3 ใน 10 ยอมรับว่าเคยลาหยุดงานโดยอ้างว่าไม่สบายเพื่อเล่นวิดีโอเกมโดยเฉพาะ อย่างไรก็ตามเกินครึ่งของเกมเมอร์ที่เคยทำพฤติกรรมแบบนี้ก็ดันถูกเจ้านายจับได้ แถมพวกเขาก็ยังโดนลงโทษด้วยวิธีต่างๆนานาจากบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่อีกด้วย แต่แน่นอนด้วยสายเลือดเกมเมอร์ที่มันพลุ่งพล่านเช่นนี้ พวกเขาก็ยอมโดนลงโทษ เพราะอย่างน้อยเขาก็ได้เล่นเกมที่ตัวเองรอคอย แม้ว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็ตาม ในขณะเดียวกันเกมเมอร์อีกกลุ่มหนึ่งก็เลือกใช้วันหยุดพักร้อนประจำปีของบริษัท เพื่อมาใช้สำหรับเล่นเกมใหม่ที่รอคอย แถมเกมเมอร์เหล่านี้เนี่ยก็ยังบอกด้วยว่า พวกเขาพร้อมที่จะใช้วันหยุดพักร้อนประจำปี เพื่อจะเล่นเกมที่ตัวเองรอคอยในอนาคต โดยจากการสำรวจมันก็ยังมีข้อมูลน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเหล่าเกมเมอร์จะยอมลาป่วย 2-3 วัน เพื่อที่จะเขาจะได้เวลาเล่นเกม แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ยอมใช้วันหยุดพักร้อนคู่กับการลาป่วยเพื่อให้ตัวเองได้หยุดงานยาวตั้งแต่ 5 วันไปถึง 1 สัปดาห์เลยด้วย แม้ว่าการใช้วันหยุดพักร้อนประจำปี เพื่อเอามาใช้สำหรับการเล่นเกม อาจจะถูกมองว่าเป็นการเสียเวลาในสายตาของเจ้านายบางคน แต่การที่เกมเมอร์เหล่านี้ได้เล่นเกมที่พวกเขารอคอยหรือว่า hype แบบจัดหนักจัดเต็ม มันก็สามารถช่วยพนักงานได้รับการพักผ่อนทางจิตใจ และก็ร่างกายจากความหนักหน่วงของงานที่พวกเขาต้องเจอในแต่ละวันได้ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การฟื้นตัวที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น และทำให้พนักงานมีความ active มากขึ้นในช่วงเวลาทำงาน โดยดรแดเนียลวิทลีย์จากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมอธิบายเพิ่มเติมในส่วนนี้ว่า การมีส่วนร่วมในงานอดิเรก สามารถช่วยให้พนักงานได้รับการพักผ่อนแบบที่พวกเขาต้องการจริงๆ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบด้านลบ เช่นความเหนื่อยล้าและความเครียดสะสมที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน แถมดรวิลลี่เนี่ยก็ยังยืนยันว่าทักษะที่จำเป็นสำหรับการเล่นวิดีโอเกมบางประเภท สามารถนำมาใช้ในการทำงานได้ เช่นการแก้ปัญหา การจัดการทรัพยากรและเวลา การสื่อสาร และการประสานงานระหว่างมือและตา อีกทั้งสิ่งนี้ก็ยังกลายเป็นที่ยอมรับจากนายจ้างในหลายบริษัทอีกด้วย อย่างไรก็ตามเนี่ยความ hype ของเหล่าเกมเมอร์ที่มีต่อวิดีโอเกม มันก็ยากที่จะต้านทานได้ และเวลาเล่นเกมบางครั้ง มันก็อาจจะลุกลามเข้าสู่เวลาทำงาน เพราะจากผลสำรวจพบว่ามันมีเกมเมอร์กว่า 58% ที่ยอมรับว่าพวกเขาเล่นวิดีโอเกมในระหว่างทำงาน ซึ่งนำไปสู่การเสียสมาธิและลดประสิทธิภาพการทำงานลงได้ ด้วยการที่คนยอมหยุดงานหรือว่าลาพักร้อนกลางสัปดาห์เช่นนี้ มันก็เลยทำให้วิดีโอเกมส่วนใหญ่เลยที่จะปล่อยเกมออกมาในช่วงสุดสัปดาห์ของแต่ละเดือน เพราะเกมเมอร์เองจะได้ไม่ต้องลาหยุดเพื่อเล่นเกมที่พวกเขารอคอย แถมในช่วงสุดสัปดาห์ 2 วันนั้น มันก็เป็นจำนวนวันเท่ากับเหล่าเกมเมอร์ใช้ลาหยุดได้เลยด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่สำหรับเกม GTA 6 มันก็แตกต่างกันออกไป เพราะว่าจากตัวอย่างล่าสุดที่ถูกปล่อยออกมา ในตอนท้ายของตัวอย่างที่ทาง Rockstar ก็ได้มีการเปิดเผยวันที่จะเปิดตัวเกมออกมา โดยมันเป็นวันที่ 6 พฤษภาคมของปี 2026 ซึ่งที่หลายๆคนกังวลกันก็เป็นเพราะว่าวันที่ 16 พฤษภาคมของปีหน้าเนี่ยมันดันตรงกับวันอังคารเนี่ยนะสิ งานนี้ผู้คนนับล้านอาจจะยอมลางานยาวถึงวันเสาร์อาทิตย์เพื่อเล่นเกม GTA 6 เลยก็เป็นได้ ซึ่งมันจะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจให้กับหลายๆประเทศอย่างมหาศาลตามที่เราได้พูดถึงไปก่อนหน้านี้ แต่ไม่แน่ GTA 6 ก็อาจจะมีการเลื่อนไขก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ล่ะจริงไหม อย่างไรก็ดี แม้ว่าในวงการเกมปัจจุบันจะมีเรื่องของการลางานเพื่อรอเล่นเกมอยู่ก็จริง แต่ถ้าเราย้อนกลับไปสักนิด เรื่องของการลาหยุดงานเพื่อรอสิ่งบันเทิงบางอย่างนั้นก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ยกตัวอย่างเช่นในปี 1999 ที่หนังเปิดจักรวาล Star Wars ได้ถูกฉายเข้าโรงเป็นครั้งแรก จนมันกลายเป็นปรากฏการณ์ Star Wars Sickness เลยด้วย ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไฮอย่างมากสำหรับแฟนๆ มันถึงขั้นที่ว่าพนักงานจำนวนมากในสหรัฐอเมริกา จองวันหยุดพักร้อนล่วงหน้ากันเป็นจำนวนมาก เพื่อสำหรับดูภาพยนตร์เรื่องนี้ แถมบริษัทเองก็ยังใจป้ำชนิดที่ว่ายอมเหมาโรงให้พนักงานในบริษัทไปดูเลยด้วย นี่ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งในปรากฏการณ์ที่สื่อบันเทิงมีอิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมาก เพราะพวกเขายอมแม้แต่จะหยุดงานของตัวเองเพื่อที่จะใช้เวลากับสิ่งที่ตัวเองให้แบบสุดๆ แม้ว่าบางบริษัทจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตาม ถึงกระนั้นปรากฏการณ์ GTA Flu ก็จะเป็นภาพสะท้อนแบบหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงในสังคมยุคดิจิทัล ที่กิจกรรมสันทนาการอย่างวิดีโอเกมนั้น สามารถส่งผลต่อรูปแบบการทำงานได้จริง หากองค์กรสามารถปรับตัวและบริหารจัดการได้อย่างเหมาะสม ก็อาจจะเปลี่ยนจากวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสในการสร้างความผูกพันและความเข้าใจระหว่างพนักงานกับองค์กรให้ยั่งยืนขึ้นได้ แน่นอนว่ามันไม่ได้มีแต่เพียงเกม GTA เท่านั้นที่ผู้คนยอมหยุดงานเพื่อที่จะ enjoy ใช้เวลากับมัน ซึ่งเกมอื่นๆเองเนี่ยก็ได้รับความสนใจไม่น้อย แถมยังมีเกมเมอร์บางส่วนก็ยอมหยุดงานเพื่อเล่นเกมเหล่านั้นอีกด้วย เรียกได้เลยว่าถ้าใจมันรักยังไงก็มีเวลาให้นั่นแหละ และเพื่อนๆล่ะมีความเห็นยังไงกันบ้าง หรือว่าตัวเองเคยมีประสบการณ์การหยุดงาน หยุดเรียนเพื่อมาเล่นเกมที่ตัวเองให้หรือไม่ ก็สามารถบอกเล่าเรื่องราวของตัวเองเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อย่างที่เรารู้กันดีว่าแฟรนไชส์เกม GTA เนี่ยก็อยู่คู่กับวงการมาอย่างยาวนาน และในทุกครั้งที่ภาคใหม่ได้ปล่อยออกมา มันก็มักจะยกระดับประสบการณ์การเล่นให้กับเกมเมอร์อยู่เสมอ แถมประวัติอันยาวนานของ GTA เราก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ